เปิดกล่องรับซื้อเหรียญ สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสมอ่ะพบกับผมเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญอย่างปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ สวัสดี เอฟ ซี ทางบ้านเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็มาสวัสดีเจ้าของเหรียญเจ้าของกล่องฮะอ่ะเอ่ยนามแต่ไม่มีนามสกุลไม่เป็นไรเนาะอ่ะอะไรเอ่ยเนี่ยสวัสดีคุณมินทิตาใช่ไหมอ่ะเนาะก็ไม่มั่นใจว่า อืมเจ้าของไลน์เลยไหมหรือว่าให้ญาติพี่น้องลูกหลานส่งมาเนาะก็อ่ะไปคุยกับแอดมินเอาละกัน <laughs> อ่ะก็สวัสดีเจ้าของก่อนแล้วก็ฝากขอบคุณล่วงหน้าเลยนะฮะอ่ะหากดูอยู่นะฮะเหรียญของท่านถึงมือปอปาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วปอปาก็จะเปิดดูเหรียญของท่าน ถ้าหากเหรียญของท่านไม่ตรงตามที่ปอปารับซื้อฮะ ปอปาตีตายเลย <laughs> โอเคนะฮะเจ้าของเหรียญท่านนี้ไม่ได้ไม่ได้ระบุจะมาจากจังหวัดไหน เอฟ ซี ฮะแต่ว่าไม่เป็นไรเนาะไม่ได้ไม่ได้ระบุก็ไม่เป็นไร ปื๊ดอ่าปุ๊บมาเนี่ยเจ้าของกล่องจำได้ไหมเอ่ยเหรียญของท่านมาถึงแล้วนี่คืออะไรครับอ๋อมีใบ <laughs> โอเคเนาะ อ่าไม่ต้องดูฮะเอาไว้ให้แอดมินก็จัดการเองเนาะปื๊ดวางไว้ตรงนี้ก่อนอือหือบรรจุในในกล่องกล่องด้านนอกก็กล่องสวยงามอยู่แล้ว เอฟ ซี นะอ่าแล้วก็ยังจุบรรจุใส่ถุงกระดาษโอ้โหน่ารักแล้วรูปหัวใจเพียบเลยฮะอืมคนหลายใจฮะนักคนหลายใจเพียบเลยอ่ะโอเคเนาะ <laughs> ปะปาหยอกนะฮะปะปาหยอกเนาะอ่ะนี่คือ ห่อท่านผู้ชมฮะห่อจำนวนเหรียญที่นักสะสมท่านนี้ส่งมาเนาะเอาก่อนเข้ารายการฮะอย่าลืม เอฟ ซี ฮะหากปะปาไม่ลืมก็ก็ก็ปะปาด้วยนั่นแหละอ่ะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดแล้วอ่ะแชร์คลิปช่องของปอปานะหากคิดว่าช่องของปอปานั้นรับซื้อเหรียญท่านจริงก็นะ ช่วยปอปานิดหนึ่งแชร์ช่องปอปาไปด้วยเนาะอ่ะโอเคฮะขอบคุณมากๆเลยหลังจากนั้นเรามาดูเหรียญในกล่องกันดีกว่าอ่ะเก็บใบรายการนี้ไว้ให้แล้วนะฮะเปิดดูเลย เอฟ ซี ฮะอ่ะแจ้ง เอฟ ซี ทางบ้านว่านักสะสมท่านนี้เป็นนักสะสมครั้งแรกเหมือนกันนะทุกคนที่ส่งเหรียญมาครั้งแรกฮะใจ ใจนี่ละลายก่อนเลย <laughs> ช่องปอปาจะมีตัวตนจริงไหมเนาะส่งเหรียญไปเนี่ยจะมีการปิดช่องหนีไหมเนาะโอ้โหจิปาถาฮะความทุกข์กำลังรุมเร้าอยู่ในใจของเจ้าของเหรียญเลยอ่าเหรียญของคุณนี้อ่าคุณที่ติมอะไรนะอ่าถึงแล้วฮะถึงแล้ว <laughs> ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะอ่าก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะเรามาดูกันเลย ว่ามีเหรียญอะไรกันบ้างเหรียญอะไรกันบ้างตรงที่ทำช่องก่อปลารับซื้อไปหรือเปล่ามาดูเหรียญแรกเลยมาดูเหรียญแรกกันเลยท่านผู้ชมฮะนี่คืออะไรมัน เขาคือเหรียญอะไรท่านผู้ชมฮะ อ่ะปื๊ดตรงนี้อ่ะตรงนี้เป็นเหรียญรู้สึกจะเป็นอ่าก็ผ่านการใช้งานค่อนข้างจะโชคโชนเลยเนาะเอออ่ะโชคโชนแล้วฮะแต่ปอปาบอกเลยนะว่าเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาโอ้โห ไม่ใช่ไม่ใช่ในน้อยปีเลย FC ฮะเหรียญนี้รู้สึกว่าจะเป็น เริ่มเริ่มจากรศหนึ่งสอง หนึ่งสองสามหกฮะนะก็โอ้โหไม่ใช่น้อยปีหนึ่งสองสามหกจศหนึ่งสองสามหกก็ราวๆปีพศถ้าเป็นพศนะก็สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ดนะสองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด สิบน่าจะสิบเจ็ดท่านผู้ชมฮะนะหนึ่งสองถ้าเป็นหนึ่งสองสามหกโอเคไหมเนี่ยตาจอปลอช่อชัยพฤกษ์หากสภาพสวยๆเนี่ยโอ้โหงดงามมากเลย FC ฮะนะโอเคเนาะปะปาวางไว้ เหรียญนี้อ่าเดี๋ยวปะปาไปตรวจสอบให้เนี่ยท่านผู้ชมฮะนะถ้าเป็นเหรียญสวยๆเนี่ยสวยจัดๆนี่แหละปะปารับซื้อเป็นพันเลยนะเดี๋ยวปะปาทำคลิปให้ใหม่นะก็เป็นเรื่องธรรมดาเนี่ยท่านผู้ชมฮะนี่คือน่าจะเป็นเหรียญเหรียญอ่าเป็นเหรียญซีกนะเหรียญซีกเขาจะมีขนาดใหญ่เลยนะเหรียญซีกนั้นจะผลิตออกมาในจสหนึ่งสองสามแปด นะอันนี้เป็นเหรียญอัดฮะเหรียญเหรียญเหรียญซีกเนี่ยจะผลิตออกมาในจสหนึ่งสองสามแปดก็โหเราๆหลายปีเลยท่านผู้ชมฮะนะโอเคเนาะเดี๋ยวก็เป็นเหรียญผ่านการใช้งานนะฮะโอเคนะฮะปอปาวางไว้ก่อนเนาะก็ตาจอปลอช่อชัยพฤกษ์เหรียญรุ่นนี้ยังไม่มีพระบรมรูปนะฮะนะเพราะผลิตออกมาได้สักกี่ปีเนี่ยก็ราวๆสักสองปีสามปีอะไรประมาณนี้พอปีที่สามก็มาผลิตเหรียญรอห้าตราแผ่นดินที่มีพระบรมรูปนึกออกไหมฮะอ่ารุ่นนี้ผลิตก่อนรอห้าตราแผ่นดินแบบไม่มีรอสอนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยรุ่นเนี่ยผลิตออกก่อนมาสักสองสามปีโอเคเนาะตกลงปะปามาซื้อเหรียญเรือมาให้รายละเอียดข้อมูลเหรียญเนี่ย <laughs> มาต่อมาดูสตางค์รูเนาะ ดูสตางค์รูฮะเอาสตางค์รูใครที่มีนะฮะผ่านการใช้งานอ่าถ้าหากว่าเป็นลวดลายเห็นปีพศคมชัดอยู่นะทางด้านหน้าด้านหลังอะไรประมาณเนี้ยอ่ะปะปาก็รับซื้อผ่านการใช้งานก็นะเชื่อปะปานะฮะเหรียญหนึ่งก็ประมาณหกบาทไม่ผ่านการใช้งานก็หลายสิบพอสมควรโอเคเนาะอย่าลืมนะฮะไม่ว่าจะเป็นเนื้อนิกเกิลนะเนื้อทองแดงแบบนี้ผ่านการใช้งานก็เหรียญละหกบาทเจ็ดบาทแปดบาทอะไรประมาณนั้นแหละถ้ามีเยอะๆเดี๋ยวปะปาคัดสภาพให้นะคัดสภาพให้ก็ใช่ว่าจะหกบาทหมดซะทุกเหรียญถ้าสวยขึ้นก็อาจจะเป็นเจ็ดบาทแปดบาทขอให้ส่งมาเหอะท่านผู้ชมนะแต่เริ่มต้นกันที่เหรียญละหกบาทถ้าหากเหรียญไม่เห็นปีพศแล้วเนี่ยนะก็เริ่มต้นด้วยการคัดออก <laughs> โอเคนะฮะเนาะหยอกเย้ากับเซ้าแย่กันไปหลังจากนั้นมาดูโอ้ FC ฮะนี่เป็น เหรียญของรัชกาลที่แปดนะใช่ไหมอ่ารวบรวมมาหรือเปล่า FC อ๋อนี่เป็นของรัชกาลที่แปดมีนะอันนี้ก็เป็นรัชกาลเอาตรงนี้ก่อนก็เป็นเนื้อนิกเกิลเนื้อนิกเกิลตรงนี้จะเป็น ถ้าลายกระหนกแข้งสิงห์เนี่ยจะเป็นของรัชกาลที่แปดนะฮะนะถ้าเป็นลายกระหนกแข้งสิงห์อ่าเป็นของรัชกาลที่แปดเนี่ยอันนี้เป็นชิ้นราคาสิบสตางค์นะสิบสตางค์ผ่านการใช้งานฮะอันนี้ผลิตจากเนื้อเงินนะอันนี้นิกเกิลนิกเกิลนี้ตั้งแต่รัชกาลที่ห้าเลยห้า หก เจ็ด แปดพอมาถึงรัชกาลที่แปดนะ ก็จะมีเนื้อเงินด้วยอ่ะอันนี้เกินวางไว้เนาะมีเนื้อเงินด้วยเนี่ยอันนี้ที่ราคาสิบสตางค์นะฮะห้าสตางค์สิบสตางค์แล้วก็ยี่สิบสตางค์จะเป็นเนื้อเงินสังเกตว่าถ้าเป็นลายกระหนกแข้งสิงแบบนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวว่าอืมเนี่ยอ่ะเหรียญหนึ่งก็ แพงกว่าเนื้อนิกเกิลก็แล้วกันนะถึงไม่แพงมากแต่ก็แพงกว่าโอเคเนาะเราก็รับซื้อกันตามสภาพด้วยแล้วก็ไปพยายามไปติดตามช่องซื้อขายเหรียญทั่วๆไปด้วยท่านผู้ชมฮะหรือไม่ก็ตาม search หาใน Google อะไรมั่งนะจำนวนการผลิตเอ่ยเลยเอ่ยเอาละเดี๋ยวเราจะยาวเดี๋ยวมาดูกันต่อมา FC ฮะดูเหรียญหลักๆที่จับได้เลยเนาะอันนี้เป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยนะก็ก็ไม่ใช่น้อยทันทีเดียวก็ สองแสนเหรียญนั่นแหละแต่ราคาซื้อขายก็ค่อนข้างจะสูงกว่าเหรียญสิบบาทที่ลึกวาระอื่นๆหลายวาระอยู่พอสมควรอันนี้สมเด็จย่าสมเด็จย่าท่านผู้ชมฮะนะอ่ะปึ๊บแบบเนี้ยถ้าเป็นชิ้นราคาสิบบาทก็ราคาก็ น่าสูงกว่าสูงกว่าชิ้นราคาห้าบาทรุ่นนี้ก็มีวาระนี้ก็มีห้าบาทด้วยแต่นี้ก็เป็นอันนี้เป็นสิบบาทนะฮะอันนี้เป็นสิบบาทราคาจะสูงกว่าห้าบาทนะเดี๋ยวป้าปาเลือกดูอะไรกันเอ่ยหลังจากนั้นก็จะเป็นอ๋อนี่เป็นเหรียญสองบาทฮะเหรียญสองบาทป้าปาจับยาวเลยนะหลายรายการเนาะเดี๋ยวเวลาจะจะมากเกินไปจะกินเวลามากเกินไป FC จะเบื่อซะก่อนอันนี้เป็นเหรียญสองบาทที่ลึกท่านผู้ชมฮะนะอ่ะ FC ในเพจ Facebook บางคนบางท่านถามมานะสองบาทที่ลึกเนี่ยถ้าถ้าถ้า FC ในเพจ Facebook เนี่ยถ้าป้าปาเนี่ยดูคลิปป้าปาตรงนี้ด้วยก็ให้รู้เลยนะฮะจะได้รู้หลายหลายหลายชิ้นราคาเนาะเนี่ยอ่ะอันนี้เหรียญสองบาทที่ป้าปารับซื้อนะฮะโอเควางไว้ปุ๊บอืมแล้วก็อันนี้เป็นห้าบาทที่ลึกวาระธรรมดานะฮะนะไม่แพงอันนี้ห้าบาทที่ลึกวาระธรรมดาไม่แพงนะฮะนักสะสมยังไม่นิยมเล่นหาราคาไม่สูงถ้ายิ่งเป็นเหรียญเก่าผ่านการใช้งานมองๆเนี่ยแทบจะขายกันไม่ได้เลยนะฮะแทบจะขายกันไม่ได้เลยตัวนี้เป็นสภาพค่อนข้างอย่างสวยอยู่ FC ฮะมาหลังจากนั้นมาดูมาดูเรื่อยๆครับ อันนี้เป็นเหรียญอ่ะสิบบาทสองสีที่ลึกก็รู้สึกว่าดูเหมือนจะเป็นออมสินใช่ไหมเนี่ยอ่ะใช่ฮะเป็นออมสินอ่ะวาระนี้ก็ราคาค่อนข้างดีดีกว่าวาระย่อยๆดีกว่าสิบบาทที่ระลึกวาระอื่นหลายวาระอยู่พอสมควรนะก็เป็นจัดมาเป็นแทบจะอยู่ในเหรียญพระรองได้แหละท่านผู้ชมฮะนะพระรองก็มีค่ากว่าอ่าเหรียญวาระย่อยๆปาปาเรียกเองนะเหรียญพระรองรองจากพระเอกนะฮะพระเอกก็แพงกว่าเนาะ อันนี้อ๋ออันนี้วางไว้ก่อนนะฮะดูเหรียญหลักๆกันเลยเนาะอันนี้ครุฑท่านผู้ชมฮะปัจจุบันวันนี้ก็ขายออกกันไม่แพงแล้วนะรับซื้อก็ยังอยู่กันที่ที่เดิมๆอยู่ก็ผ่านการใช้งานก็เหรียญละยี่สิบบาทอะไรประมาณเนี้ยนะยี่สิบบาทหนึ่งบาทครุฑใครที่มีนะฮะก็ลองลองตรวจส่งรูปมาตรวจสอบมาคุยกับแอดมินมีกี่เหรียญกี่เหรียญหนึ่งบาทพญาครุฑนะฮะเนาะปัจจุบันวันนี้ก็ราคา drop ลงค่อนข้างมากเลยสำหรับขายออกนะ <laughs> รับซื้อเข้าก็ยังอยู่ที่เดิมเหมือนกันแต่ก็รับซื้อหลายสภาพนะนะถ้ามีขาแว่นชัดเจนอีกราคาหนึ่งเนาะแต่ปาปาคงจะข้ามไปเลยอันนี้เป็นยี่สิบห้าสตางค์ของรัชกาลที่แปดฮะผ่านการใช้งานเนื้อดีบุกนะผ่านการใช้งานราคาไม่สูงฮะเราให้ส่งติดๆมาได้นะถ้าหากผุก่อนแล้วไปใหญ่เลยนะภาษาบ้านปาปาบอกโอ้โหไปใหญ่เลยราคาแทบจะไม่มีเลย FC ฮะถ้าไม่ผ่านการใช้งานขาวจึ๊บเลยเนี่ยก็อีกอย่างหนึ่งขายได้ฮะขายได้นะโอเคเนาะเหรียญนี้ก็มีชุดห้าสตางค์สิบสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์แล้วก็ห้าสิบสตางค์ถ้าเป็นเหรียญตัวอย่างเนี่ยผลิตออกมา คล้ายกันนี่แหละนะตำนานเหรียญตัวอย่างนะก็ อืมอันนั้นไม่ต้องพูดถึงเลยฮะชุดหนึ่งหลายตังค์เลยอันนี้เป็นเหรียญอ่ายี่สิบบาทกาญจนาภิเษกนะยี่สิบบาทกาญจนาภิเษกเราได้กันมาสามเหรียญเนี่ยเหรียญที่ลึกท่านผู้ชมฮะนะชนิดราคาหน้าเหรียญยี่สิบบาทโอเคเนาะมาวางไว้ตรงนี้เห็นไหมฮะเห็นเนาะมาหลังจากนั้นเราเรามาเปิดถุงนี้ป้าปาขออนุญาตดึงแบบนี้เลยนะฮะป้าปาใส่ถุงมือเนาะจะถอดยากนิดนึงอันนี้ก็น่าจะเป็นเหรียญอ่าอันนี้ก็เป็นยี่สิบบาทที่ระลึกเช่นเดียวกันนะฮะนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะเป็นยี่สิบบาทที่ระลึกมี เอฟ ซี ถามมาว่ายี่สิบบาทที่ตกลงแล้ววาระในแผงที่สุดเนี่ย ท่านผู้ชมฮะก็ใครเคยติดตามดูคลิปก็จะมีถ้าใครยังไม่รู้นะฮะก็จะเป็นอ่ายี่สิบบาทนะยี่สิบบาทสามรอบเนื้อเงินนะราคาแพงนะ เป็นเหรียญตัวติดในชุดนี้เลยแล้วก็อ่ารู้สึกจะเป็น อืมหอสมุดแห่งชาติ เอฟ ซี ฮะนั้นก็ราคาแพงระดับห้า หก เจ็ด แปดร้อยอะไรประมาณนั้นแหละแต่อันนี้ก็ซื้อขายกันประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบหกบาทนะก็ต้องติดตามราคาตามท้องตลาดด้วยบางทีปปาประกาศวันนี้พรุ่งนี้ราคาลงปุ๊บเนี่ยปปาก็อาจจะทำราคาลงเช่นเดียวกันเนาะถ้าปปาอ่าได้เราเราต้องติดตามราคาเหรียญด้วยนะฮะปปาจะพูดเร็วแล้วก็ให้ดูเร็วเลยนะฮะเพื่อไม่กินเวลาจนเกินไปเนาะ ตรงนี้จะเป็นเหรียญยี่สิบอ่าเป็นเหรียญสิบบาทสองสีที่ระลึกนะสิบบาทสองถือสีที่ระลึกวาระย่อยๆฮะถ้าระดับนี้ก็ถือว่าเป็นสภาพเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะฮะนะอ่าเนาะก็ตีเป็นสภาพผ่านการใช้งานหรืออย่างไรเดี๋ยวให้แอดมินลองดูก่อนนะว่าจะปะปนกันมาไหมนะเก่าเก็บทุกวันนี้ก็แทบจะใช้กันไม่ได้นะตีเป็นสภาพผ่านการใช้งานเลยอะไรประมาณนั้นก็ถ้าหากเหรียญไหนสดใสอยู่เดี๋ยวก็แอดมินเขาก็เดี๋ยวเขาคุยเองเนาะอ่ะสิบบาทสองสีที่ลึกนี่ก็ปะปารับซื้อนะฮะนะปะปาวางไว้ตรงไหนเอ่ยตรงนี้เนาะอ่ะชื่อเดี๋ยวปะปาขยับกล้องลงดีกว่านะอ่ะมาดูรายการสุดท้าย เอฟ ซี ท่านนี้ส่งมาท่านผู้ชมฮะโอเคเนาะนี่คือเหรียญคุด คุดเฉียงนะที่ปะปากำลังจะจะทำรายการนี้ก็มีปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบนะท่านผู้ชมฮะนะก็เรารับซื้อกันตามสภาพผ่านการใช้งานแล้วก็อ่ะก็จะมีอยู่สองปีพศนะฮะนะก็มีปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบรูปแบบเดียวกันเลยนะแต่แตกต่างที่ปีพศแล้วก็จำนวนการผลิตนะอย่างปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเนี่ยก็ผลิตมาเท่าที่ปะปาจำได้ก็ยี่สิบเจ็ดล้านเหรียญแต่ยี่สิบสองนี้เยอะหน่อยฮะเจ็ดสิบสองล้านเหรียญตัวเลขกลับกันเลยนะตัวเลขกลับกันเลย รู้สึกว่าจะเป็นเป็นสภาพผ่านการใช้งาน เอฟ ซี ฮะสภาพผ่านการใช้งานแต่ถ้าดูภาพรวมนะเนี่ยนะก็ขอบก็ยังโอเคอยู่นะฮะนะถือว่ารักษาเหรียญไว้ได้ดีเลยเนาะก็ก็อาจจะมีบ้างขอบสุดกันมากๆก็อาจจะมีกันบ้างเดี๋ยวแอดมินเขาจะแจ้งกลับไปเนาะเข้าใจทางช่องเรานิดหนึ่งฮะนะช่องเราไม่ได้กดราคานะแต่ช่องเรา <laughs> ช่องเราไม่ให้ราคาเต็ม <laughs> ถ้าขอบเสียมากๆก็ขอคัดแยกออกว่ามันขายไม่ได้เนาะอะไรประมาณนั้นอันนี้ก็จะแจ้งกลับตรงๆกันไปเลยฮะแต่เหรียญมันรู้รู้สึกว่าอ่ะขอบก็จะโอเคอยู่ใช้ได้อยู่นะฮะเดี๋ยวไงแอดมินแจ้งกลับเป็นรายเหรียญไปเนาะอ่ะนี่คือรายการเหรียญทั้งหมดนะที่นักสะสมท่านหนึ่งส่งมามาแบ่งปันให้ช่องของปอปานะฮะน่าจะติดตามช่องของปอปามาแล้วก็สุ่มเสี่ยงเสี่ยงฮะสุ่มแล้วแต่ว่าเสี่ยงวันนี้เสี่ยงเลยเสี่ยงส่งเหรียญช่องของปอปาดูซิว่าช่องของปอปามีตัวตนจริงๆไหม เอฟ ซี ฮะนะบางทีปอปาจะขึ้นโปรไฟล์ไว้รูปปอปาฮะหน้าตาขี้เหร่อยู่ตรงมุมกล้องเนี่ยนะหลังจากนั้นก็จะมีลายใช่ไหมปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณบ้างแล้วก็หลักๆเลยนะให้ดูที่รูปโปรไฟล์โปรไฟล์นี่ยังแพ้ลายติดต่อฮะนะลายติดต่อที่เราจะพิมพ์ทักทายกับแอดมินเนี่ย แน่นอนกว่านะซื้อจริงไหม ขายเหรียญจริงไหมให้ดูที่ไลน์การติดต่อนะฮะเนาะถ้าอืมก็ประมาณนั้นนะไม่ต้องไปติดต่อในเพจ Facebook อะไรปะปาหรอกนะติดต่อมาสายตรงตรงนี้เลย เชื่อเหอะ มีไลน์ติดต่อไลน์เข้ามาเลยฮะใช่ช่องปะปาไหมอะไรประมาณนั้นไลน์คุยนะฮะถ้าโทรบางครั้งก็ไม่ได้นะเพราะเราไม่มีทีมงานพอเพราะที่จะให้ให้ผู้ช่วยปะปามาแบบรับโทรศัพท์แบบหมดทุกคนนะเนาะที่เหลือก็อยู่ที่แอดมินนะฮะนะแอดมินเขาก็อาจจะรับบ้างอะไรบ้างไม่ใช่ปะปากับกฎเกณฑ์มากมายนะฮะก็ไปคุยกับแอดมินเอาเนาะเราก็เปิดรับเหมือนกันบางคนบางท่านนั้น ยังสร้างไลน์ไม่เป็นเพิ่มเพื่อนไม่เป็นแอดมินก็ก็จะให้เพิ่มเพื่อนมาก่อนอะไรประมาณนั้นถ้าถ้าผู้เฒ่าผู้แก่นี่ก็แอดมินก็จะแนะนำว่าให้ลูกหลานข้างบ้านนะอ่าให้ลูกหลานข้างบ้านอ่าหรือมากิ๊กก็ได้ครับเพิ่มไลน์มาเลย <laughs> โอเคเนาะวันนี้ปาปาฝากขอบคุณเจ้าของเหรียญท่านนี้ที่ส่งเหรียญมานะเดี๋ยวแอดมินก็เช็คเสร็จยังไงเดี๋ยวแอดมินก็จะตรวจสอบเสร็จคุยกันรู้เรื่องเสร็จปั๊บเหรียญตรงตามทุกอย่างก็เดี๋ยวแอดมินก็โอนเงินให้นะแล้วก็ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ไม่ว่าจะเป็นผู้ซื้อเหรียญผู้ขายเหรียญหรือผู้เข้ามาชมเพื่อความบันเทิงนะฮะเหรียญตรงนี้เกือบจะทั้งหมดใช้คำว่าทั้งหมดเลยนะช่องปาปารับซื้อโอเคไหมอ่ะเดี๋ยวทำผ่านคลิปเรียวด้วยช่องตรงเนี้ยอ่ะเหรียญตรงเนี้ยปาปารับซื้อทั้งหมดเลยนะท่านมีส่งรูปมาก่อนส่งรูปมาก่อนแล้วก็แยกชนิดราคาด้วยนะฮะปอปาอยากให้แยกที่ราคาแล้วบอกจำนวนเหรียญมาด้วยก็อาจจะมีอะไรขลุกขลักนิดนึงสำหรับ เอฟ ซี ที่ส่งเหรียญมาทางเพจ Facebook ฮะเพราะส่วนใหญ่ก็จะรวบรวมมาเลยบางทีก็เป็นเหรียญที่ทางเราไม่ได้รับซื้อด้วยหรือเก่าส่วนใหญ่จะเก่ามากๆก็มีอ่ะก็ไปตรวจสอบสภาพของเหรียญท่านให้ดีเนาะประเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ